From the blue corner, he is twenty-five years
มันกันต่อครับกับเด็ดมวยเดือดครับ
twenty-seven fights, eighteen wins.
คู่นี้สู้กันในพิกัด
Representing Myanmar, please give it up for Ta Uta.
ห้าสิบแปดกิโลกรัม มวยจอมมือจากเมียนมาครับทาอุแท
และนักมวยมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบหก ปีจากนนทบุรีประเทศไทยครับ ชกไปแล้ว สี่สิบ ไฟต์ชนะ ยี่สิบแปด และเสมอ สอง ไฟต์ขอเสียงปรบมือให้หนุ่มเทศกิจพิมพ์กรองแสงเอ็กซ์ตร้าโค
แล้วก็เป็น เทศกิจตัวจริงเสียงจริงด้วยนะครับหนุ่มเทศกิจ
และกรรมการบริทีครับ ขอเชิญคุณประธานสุคนธปฏินา
ฟิล์มของแสงเอ็กตาโคร กรรมการประธานครับสุคนธปฏิภาคนะครับ จากอบจจังหวัดปัตตานีครับปัจจุบันท่านก็เป็นเลขานะครับ
ชกเต็มที่ มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำฟาวล์โชคดี
อ่ะกรรมการปื๊ดนะครับย้ำเตือนกฎกติกากันอีกครั้งหนึ่งครับ ยี่สิบหกกับยี่สิบห้าครับหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แม่หน้าตาบ่งบอกยี่ห้อเลยครับทะอุแท กรำศึกในรูปแบบคาดเชือกในรูปแบบมวยพม่ามาเยอะแล้วครับมวยคาดเชือก จะเคี้ยวง่ายหรือเปล่าครับเดี๋ยวตามไปดูครับผลงานของหนุ่มเทศกิจ
ประเภทจังหวะฝีมือสวยงามอยู่แล้วนะครับหนุ่มเทศกิจ แข่งซ้ายมาก่อนครับทาอูแท ไม่รีบร้อนครับค่อยๆดูจังหวะไปครับหนุ่มเทศกิจ โอ้โหแข่งซ้ายไปเต็มบริเวณลำตัวครับ เข้าไปครับเสียบซ้ายทาอูแท วัย ยี่สิบห้า ปีนะครับเบญจเพสโอ้โหเจอขวาแล้วครับมาแล้วครับหมัดของหนุ่มเทศกิจ
พอใครโดนก่อนหัวร้อนก็เริ่มสนุกครับ ไม่เจ็บอ้อแม่ต้องระวังศีรษะพุ่งเข้าไปครับอ้าว
คว่ำสิครับแบบนี้
โอ้ยโดนเคาะซ้ายลำตัวครับ แม่
ไม่ลุกแล้วครับแบบนี้ โอ้โหดูสีหน้าของท้าอุแทครับ
เดี๋ยวดูอีกทีครับนี่ครับเหมือนหนุ่มเทศกิจบอกว่าซ้ายหน้าแหละครับ เข้าตรงไหนครับแหมยังเป็นห่วงเพื่อนอยู่นะครับ เหลือไปมองนิดนึงครับ
ยังลุกไม่ขึ้นนะครับท้าอุแทครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับ โอ้โห
โอ้โห
โห
โอ้ยมันค่อยๆจี๊ดนะครับคุณมารุตครับ ผมว่ามันไปตั้งแต่หมัดแรกแล้วครับมัน อื้อจือเหลียงตื้อไปทั้งตัวครับนี่ครับโอ้ลิ้นปี่ครับ ตัวแข็งแล้วนะครับนี่ครับยืนตัวแข็งแล้วซ้ำอีกทีท้องน้อยก็วางแข้งโอ้โห ถ้าไม่มีภาพช้านี่แม่ คงจะมองไม่ชัดนะครับตัดเข้าขั้วหัวใจเข้าลิ้นปี่ครับยืนตัวแข็งแล้วซ้ำอีกทีครับ แม่ คว่ำเข้าเมาไปเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับจบแค่ยกแรกครับคู่นี้
And ladies and gentlemen, now winner here by way of knockout in round number one. Please give it up for the red corner, Thailand.
หนุ่มเทศกิจฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคครับเอาชนะน็อกเท่าแทจากเมียนมาไปได้ในยกแรก